ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้เราก็อยู่ในเกม Minecraft หนึ่งจุดสิบสองจุดสอง นะครับผมใน mod Iron Man Mark ห้าสิบ นะครับผมซึ่งเป็นนาโนสูทที่โทนี่สตาร์คใช้ใน Avenger Infinity War นะครับผม โอเคจะเป็นไงนั้นก็ไปรับชมกันเลยนะครับผม โอเคเมื่อเราทำการใส่นะผมก็จะมี Arc Reactor อยู่กลางอกนะครับผม โอเคให้เราทำการกดใส่ชุดเลยนะครับผม เนี่ยครับผมก็จะเหมือนในหนังเลยนะผม ชุดสูทนาโนก็จะไหลไปทั่วร่างกายเลยนะครับผม โอเคนี่ก็คือหน้าปัดเมนูนะครับผมของ Iron Man นะผม ก็จะบอกพิกัดตำแหน่งที่อยู่ของเรานะผมก็จะไฮเทคเหมือนในหนังเลยนะผม ไว้นะผมเมื่อเราใส่นะผมให้กดตัว บี นะผมเพื่อเป็นการบินนะครับผม โอเคการบินก็ไม่ค่อยเท่นะผมเพราะว่าไม่ได้เหาะเหมือน ในมอดบางอื่นนะผม อันนี้ก็จะเป็นพลังงานการบินที่ Iron Man ใช้ในตอนที่ต่อสู้กับ Cloud Obsidian นะผม ก็จะเพิ่มความเร็วในการบินนะผมแล้วก็ประสิทธิภาพ ส่วนอันนี้ก็จะเป็น ตัวที่เวลาบินขึ้นยานอวกาศนะผมเพื่อ ดันพลังงานทั้งหมดให้ไป อยู่จุดเดียวนะผมในการบินเท่านั้นนะผม โอเค ก็เรามาลอง โจมตีกันเลยนะผม damage ยี่สิบนะผม ก็ไม่ถือว่าเยอะนะ เยอะเลยนะ ทีเดียวตายนะผมถ้าโจมตี ชาวบ้านหนึ่งทีนะผม โอเคเราลองมาโจมตีสัตว์ประหลาดกันเลยนะผม damage ก็จะอยู่ที่ประมาณสามสิบเอ็ดนะครับผม แต่ว่าชาวบ้าน เลือดจำกัดอยู่ที่ยี่สิบนะครับผมก็เลยทีเดียวตายนะครับผม ต่อไปก็จะเป็นการโจมตีพื้นฐานของ Iron Man นะครับผม คลิกซ้ายกับคลิกขวาก็จะเป็นการปล่อยลำแสง Energy Beam นะครับผม ส่วนถ้าเราคลิกทั้งสองด้านโดยการนั่งย่อนะผม ก็จะปล่อย กลางอกนะครับผม ก็จะแบบนี้เลยนะครับผมทีเดียวตายนะครับ ต่อไปนะผมก็จะเป็นการ ปล่อยลำแสงโปรตอนนะผมของนาโนใน Mark ห้าสิบที่เราได้เห็นในหนัง Infinity War นะครับผม โอเคเรามาดูความสามารถของ ตัวนี้กันเลยนะผม ก็กดคลิกไปนะผม ก็จะ ทีเดียวตายเลยนะผม ก็ถือว่าแรงอยู่ใช้ได้นะผมแต่ไม่เท่าหมัด ทีเดียวนะผมของ Iron Man ตัวนี้นะผม นี่ผมเอฟเฟกต์ในการปล่อยนะผม ต่อไปก็จะเป็น ตัวที่ Iron Man เคยใช้ต่อสู้กับธานอสนะผม ต่อยทีเดียวกระเด็นเลยนะผม เดี๋ยวทำให้ดูนะครับ นี่ครับ เหมือนตอนที่ Iron Man ใช้กับ ธานอสเลยนะผม ทุ่มสุดตัวเพื่อเลือดหยดเดียวนะผม นี่ครับ ก็ถือว่าแรงใช้ได้นะผม คือเอาง่ายๆคือแรงกว่า ไอตัวเมื่อกี้เลยนะผมลำแสงโปรตอนนะผม ไปก็จะเป็นมีดนะผม ก็ทีเดียวตายนะผม มีดนาโนเทคโนโลยีนะผม ต่อไปเป็น Rocket Launcher นะผม เหมือนตอนที่ Iron Man เคยปล่อยใน Infinity War ตอนสู้กันที่ ดาวไททันนะผม ก็มีประมาณนี้นะผมสำหรับ Iron Man ความสามารถของ Iron Man ก็มีอีกอย่างหนึ่งนะครับผม เมื่อเรากดเอาออกเนี่ยครับ เมื่อเราเอาชิ้นส่วนหนึ่งออก ไอตัวนาโนก็จะค้างอย่างนี้เลยครับผม แสดงให้เห็นถึงความเท่นะผม ก็เท่ไปอีกแบบหนึ่งนะครับผมสำหรับ Iron Man ตัวนี้ครับ ชอบก็กดไลค์ใช่กดแชร์ปุ่ม Subscribe อย่าลืมกดกันด้วยนะครับผม